สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมค่ะในช่วง ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนแล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค ดูกันค่ะว่า ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเนี่ยที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูกัน <coughs> The Wheel of Fortune Two of Cups ค่ะสองถ้วย Eight of Swords แปดดาบ Three of Pentacles สามเหรียญ Six of Cups ก็หกถ้วย โอเคสำหรับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมให้ทราบว่า สถานการณ์ความรักของคุณในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันดูแบบ ไม่มั่นใจหรอ หรือยังไง คือมันมีการ วนกลับมาพูดคุยกัน หรือคุณคุยกับคนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณไหมคุณคุยกับคนที่เด็กกว่าหรือเปล่า หรือเป็นชาวลัคนาราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แต่ทำไม ความรักความสัมพันธ์มันเหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่ามีความกังวลจิตกังวลใจแบบว่าดูไม่แน่ใจ ทั้งๆที่ก็มีการพูดคุยสื่อสารอะไรกันอยู่ตลอดเวลา คุณสับสนเหรอว่า เขาความรู้สึกตรงกับคุณไหม คุณสับสนเหรอว่าคุณรักเขาหรือเปล่า หรืออะไร คือมันเหมือนแบบ มันเป็นความรักแบบน่ารักน่ารักอะที่แบบคุณมีการพูดคุยอะไรกันในรูปแบบเนี้ย แต่แบบ เหมือนคุณก็ยังไม่แน่ใจว่า แล้วมันรักกันจริงๆหรือเปล่าวะ แล้วความรู้สึกที่มีให้นี่คือมึงรู้สึกจริงๆป่ะ หรือแบบ มันเป็นแค่อารมณ์ของความที่แบบว่า หวังดี ดูแลกันไป แบบว่าอ่ะมึงไม่ได้คิดร้ายอะไรกับกู กูก็ไม่คิดร้ายกับมึง มันเป็นความสัมพันธ์แบบ รักใสๆหัวใจเจ็ดแปดดวง หรือ หรือมึงจะเอากูจริงๆ ซึ่งบางทีชาวธาตุลมอาจจะยังแบบ ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจในอีกฝั่งหนึ่งอะไรแบบนั้นน่ะ แล้วบางทีตัวคุณเองก็แบบว่า มันเลยทำให้คุณแบบกล้าๆกลัวๆในการที่จะแบบว่า บางทีเราเราชอบเขาแหละ ใช่ไหม คือเราชอบเขาแหละ แต่แบบว่าด้วยความ เราไม่ชัวร์ไงว่าเขาแบบตรงกันหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเงี้ย มันมีความกังวลจิตกังวลใจ เพราะว่าแบบไอ้ที่มันพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้มันเป็นความสัมพันธ์หรือว่ามันเหมือนแบบรู้จักกันแบบ ร่วมงานกันหรือแบบว่ามีเหตุให้ต้องได้ช่วยเหลือหรือแบบเขาเรียกอะไรวะ เหมือนแบบเป็นคนรู้ รู้จงรู้จักกันแล้วมันยังไม่ได้แบบว่า ตรงๆอะในเรื่องของความรู้สึก ซึ่ง คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการวนเวียนในการพูดคุย แบบนี้อะไรกันกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาจจะมองว่าตัวชาวธาตุลมเองก็รู้สึกว่าคนคนเนี้ย ค่อนข้างจะมีความเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเลยแหละ แต่แบบด้วยการที่พูดคุยแบบเนี้ยมันเหมือนคุณทำตัวไม่ถูกนะ อยากได้เขาเหรอหรือยังไงคือจะจีบเขาแต่ก็ไม่รู้อะไรยังไงแต่แบบเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะอะไรยังไงกับเราแต่เราชอบไหมเราชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่องแล้วไงต่อ คนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง The Hierophant ค่ะ Ace of Cups ค่ะแปดถ้วย Nine of Pentacles เก้าเหรียญ Nine of Cups เก้าถ้วย แล้วก็ Three of Pentacles สามเหรียญ แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยรู้เป็นคนที่รู้จักหรือว่าค่อนข้าง คือคือการที่จะทำความรู้จักกันตอนแรกอะมันไม่ได้มาจากการที่จีบกัน มันไม่ได้มาจากการที่แบบว่า โอ้ยพอเห็นแล้วแบบพุ่งเหลาแล้วแบบจีบแรงรุกแรงอะแต่มันเหมือนกับว่าทำความรู้จักกัน รู้จักกันผ่านอะไรอะไรมา มีเหตุให้ต้องได้รู้จักกัน แล้วก็ <coughs> มันมีการพูดคุยอะไรกันมาอยู่ตลอด ซึ่งไอ้สมองว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า ยังเป็นอารมณ์ที่แบบว่า สนุกสนาน หาความสุขใส่ตัว หรือแบบว่าเป็นคนที่ชิลๆในความสัมพันธ์ แต่อาจจะเป็นคนที่เคย เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค หรือบางทีนะก็อาจจะดูมีความสุขอะไรใน ในแบบในชีวิตของเขา คนคนนี้เป็นคนที่ที่โสดแหละ คุณคุยกับคนที่เขาโสด แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตในในแบบของเขาที่แบบไม่ต้องผูกอะไรวะ ยังไม่ต้องมีใครก็ได้ แต่คนคนนี้ในใจเขาก็มีการแบบเหมือนตามล่าหารักแท้อยู่ ซึ่งเขากำลังตามหาสองถ้วยอะไรของเขาอยู่ ไอ้สมมติว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาค่อนข้างเป็นคนที่ เป็นคนที่ดีเลยนะ หรือบางทีอะเวลาจะมีคอมมิชเมนต์อะไรใครอะไอ้สมมติว่าเวลาเขาโสดอะเขาก็โสดแบบจริงๆ ไม่ได้โสดแบบ ไม่ได้โสดแบบหลอกลวงอะไม่ได้แบบว่า คุยกับใครแล้วบอกโสด หรือไม่ได้โสดแล้วก็แบบว่าคุยเขาเรียกอะไรว่าแอบคุยกับใครอะไรแบบเนี้ย อารมณ์เพื่อนแม่งก็คือเพื่อน อารมณ์คนรู้จักก็คือคนรู้จักหรือ หรืออะไรแบบเนี้ย คือไอ้สามมองว่าเขาค่อนข้างจะแฮปปี้กับการใช้ชีวิตอะไรของเขา แต่สามมองว่าสิ่งที่เขามีอยู่อะบางทีมันก็ยังไม่ได้เติมเต็มอะไรเขาหรอก สิ่งที่เขาขาดอยู่ก็คือความรักนี่แหละ คือสองถ้วยความรักแท้อะไรของเขา ซึ่งไอ้สามมองว่าเขาเองก็มีความคิดที่อยากจะมีคอมมิชเมนต์อะไรกับใครสักคนหนึ่ง แต่ว่ากับตัวคุณ ถามว่าอยากมีไหมเหรอ คือสามมองว่าตอนนี้เขายังชิลๆอยู่นะ แล้วก็ยังมีการพูดคุยอะไรกับคุณในในรูปแบบที่ เอ่อ ทำความรู้จักหรืออะไรกันไปเรื่อยๆ แต่สมมติว่าเขาคิดดีกับคุณนะ ถ้าขึ้น The Hierophant สมมติว่าเขาก็คิดที่อยากจะจริงจังอะไรกับคุณแล้วแหละ แต่มันเหมือนคุณทั้งสองคนมันเป็นอารมณ์แบบว่า อืม กึ่งๆอยู่แบบว่าอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่แบบคุยอะไรกันไปมีอะไรก็บอกกูละกัน แบบคอยช่วยเหลืออะไรกัน แต่แบบมันยังดูไม่มีใครแบบ เข้าหาใครในแบบที่ต้องการความรักแบบแรงๆขนาดนั้นน่ะ มันดูแบบพูดไม่ออกมันดูแบบเหมือนกลัวกลัวพูดไปแล้วแบบหน้าแตกอะไรแบบนั้นนะ ซึ่งคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาเองก็ดูมีความสุข happy มันยังหลั่นล้ากุ้มกิ่มนู่นนี่นั่นมีถ้วยเยอะนี่มันยังดูชอบอยู่เลยมีคนชอบมันเยอะมันก็ยังชอบอยู่เลยมันก็ยังทำตัวแบบสดๆใสๆอะไรของมันอยู่เลยส่วนตัวเขาเองก็รู้สึกว่า เอ๊ะการที่ได้พูดคุยกับคุณก็เหมือนกับว่าคุณเองก็ดูนิ่งๆคุณเองก็ดูแบบไม่ได้อะไรแต่ก็เหมือนแบบเอ็นดูเขาแต่ก็ดูแบบว่าให้การพูดคุยเขาในแบบที่น่ารักน่ารักแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณน่ารักน่ารักตลอดไหมรักเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันดู เออช่างแม่งเถอะค่ะแล้วไง พอเหอะ อันไหนดูซิ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ในช่วง ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นอย่างไรมา The Judgment แล้วนะ อ่า Judgment ที่ Three of Swords สามดาบ Page of Cups ค่ะเด็กถือถ้วย Page of Wands เด็กถือไม้เท้า The Hermit ค่ะลม อยู่ดีๆก็อยากอยู่คนเดียวลมอยู่ดีๆก็แบบปวดร้าวอยู่ดีๆก็แบบไม่อยากคุยกับใคร มันต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนลมเอ๋ยลม ลมฟังไอ้สากร ไอ้สามองว่านะมันมีการเปิดเผยหรือคุณจะได้รับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะ ทำร้ายจิตใจสักนิดสักหน่อยแหละถ้าแม่งขึ้นสามดาบขนาดเนี้ยอาจจะเป็นอะไรที่คุณอาจจะไม่พอใจหรือแบบ อ่า ด้วยความที่คนอีกฝั่งหนึ่งที่คุณนึกถึงเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่แบบว่า ไม่ได้อย่างที่ไม่ได้อย่างใจที่คุณต้องการแล้วมันก็อยู่ในช่วงที่ว่าคุณเองก็แบบปลีกตัว ไม่อยากสุงสิงอะไรกับใครกูไม่อยากยุ่งอะไรกับใครอย่ามายุ่งอะไรกับกูนักหนานะเริ่มรำคาญแล้ว หรือบางทีนะด้วยความที่ชาวธาตุลมเองอะคุณเองก็ใช่ย่อยคือไอ้จากรู้สึกว่าคุณมันนักสู้คุณมันเป็น คนที่ผ่านมรสุมผ่านอุปสรรคความรักความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดชอกช้ำอะ อย่างบ่อยครั้งแล้วก็แบบ <laughs> บางทีเราไม่อยากให้ใจใครไงบางทีเราอยากอยู่คนเดียวเรารู้สึกว่าเราให้ความรักอะไรไปแล้วแม่งก็เจอแต่ความปวดร้าวอยู่ดีๆอยากอยู่คนเดียวอยู่ดีๆไม่อยากคุยกับใครนะลมนะ แต่สามองว่านะ คุณน่าจะไป ไปโดนอะไรบางอย่างมาที่แบบว่าอะ ปวดร้าวหัวใจไปรับรู้อะไรมารู้สึกว่า เฮ้ยคนคนนี้ทำให้เรารู้สึกไม่โอเคเราไม่พอใจอะไรกับเขาพอทำให้เราเสียความรู้สึกแล้วแล้วคุณอ่ะก็เลือกที่จะแบบว่า นิ่ง เลือกที่อยู่คนเดียวไม่ว่าเขาจะเข้าหาอะไรยังไงกับคุณจะมาง้ออะไรคุณก็ตามเหมือนเขาเขาก็รู้ได้ว่าเขาทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคมีการเข้าหาอะไรคุณมากขึ้นแต่สามองว่าคนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณจริงๆแหละ ลัคนาราศีธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มันกลับกลายเป็นว่าด้วยความที่คนนี้ทำอะไรบางอย่างกับคุณแล้วทำให้คุณเสียใจมันกลับกลายเป็นว่าคุณเองเหมือนไปคิดเกี่ยวกับคนคนนี้ใหม่ทั้งๆที่ตอนแรกอะคุณอะรู้สึกดีกับเขามากๆถึงขั้นสองถ้วยอะคุณรู้สึกว่าคุณถูกใจเขาคุณรู้สึกว่าเออคนคนนี้มันน่ารักเนาะมันดีแต่แค่ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่หลังจากนี้ไปมันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมีอะไรบางอย่างที่เปิดเผยออกมาแล้วคุณเจ็บปวดกับสิ่งที่ ที่มันเกิดขึ้น จากเขาอะ แล้วคุณเองก็เอ้ยแป๊บนึงนะ เฮ้ยกูขออยู่คนเดียวขอคิดอะไรสักนิดสักหน่อยก่อน ไม่ว่าเขาคนนี้จะแบบเข้าหาคุณหรือแบบอยากจะยื่นความรักอะไรให้กับคุณ แต่กลับกลายเป็นว่าคุณเองไม่อยากรับความรักอะไรเหล่านั้นจากเขา คุณอยากอยู่กับตัวเองก่อนขอคิดทบทวนอะไรบางอย่างก่อนไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าต้องว่าต้องการอะไรกับชีวิตอะไรแบบเนี้ย อืม ไพ่ คนที่ชาวธาตุลมนึกถึงในช่วง ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นอย่างไรนะสถานการณ์ความรักของเขาอะ The Chariot ค่ะ Two of Swords สองดาบ เอ่อ Page of Swords เด็กถือดาบ Three of Swords สามดาบค่ะ แล้วก็ Three of Cups สามถ้วย อ๋อ เขาก็สามดาบเหมือนกันนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอ่ออาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาด้วยการที่ทำความรู้จักอะไรกันมานาน เขาคนนี้มีการลังเลในเรื่องของแบบ การตัดสินใจอะไรของเขาหรือเปล่า คือ คือตอนแรกสถานการณ์อะแม่งดีนะเว้ย มันเหมือนแบบคุยอะไรคุยกันไปกันมาหยอดนู่นหยอดนี่หรือรู้สึกดีอะไรต่อกันอะแต่พอหลังจากนี้ปุ๊บกลับกลายเป็นว่า มันคิดไม่ได้ เหมือนมีความขัดแย้งกับความคิดตัวเอง เหมือนเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะรู้สึกอะไรกันกับคุณ ระหว่าง เอ่อ พูดคุยกับคุณในรูปแบบของสถานะแบบเนี้ย เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรกัน หรือจะ up status สถานะให้มันเป็นแบบคนรักอะไรเงี้ย ซึ่งอาจจะมองว่า บางทีความที่เขาไม่ตัดสินใจหรือความที่เขาแบบคิดเยอะอะไรขนาดเนี้ย มันทำให้เกิดความเจ็บปวด ซึ่งบางทีอะ ตัวคุณเองก็รับรู้ว่าเขาเองไม่ได้มีความตัดสินใจอะไรที่แน่ชัดให้กับคุณ ไม่ให้เกียรติอะไรคุณ ทั้งที่คุณดูแลเขาดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แล้วมันทำให้คุณอะ แปลงสภาพอะ จากที่แบบอาจสนุกสนานร่าเริงเข้าหาเขาบ่อยๆ หรือมีการพูดคุยอะไรกับเขาบ่อยๆ กลับกลายเป็นคุณเลือกที่จะนิ่งและอยู่กับตัวเองมากขึ้นคนคนนี้เริ่มรับรู้ กับการที่เขาเองเป็นคนโลเลแล้วคิดเยอะ ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันที่ เออ เขารู้แล้วว่าคุณก็เสียใจแล้วเขาเองก็เสียใจที่คุณก็เลือกที่จะนิ่งกับเขาไป แต่ก็ยังมีการแบบว่าแอบดูแอบมองคอยสังเกตการอะไรคุณอยู่ เพราะคนคนนี้ก็ยังอยากที่จะมีการเข้าหาอะไรคุณอยู่ แต่บางทีเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะต้องเข้าหาคุณในวิธีไหน คนคนนี้เหมือนคนที่ เรื่องของ status สถานะเขาอาจจะยังไม่ได้มีความแบบชัดเจนอะไรกับคุณขนาดนั้นหรอก เหมือนแบบขอคิดก่อนขอให้มันไปเรื่อยๆก่อน แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามึงจะไปเรื่อยๆแบบตลอดไป แล้วมันใช้ระยะเวลาที่มันนานเกินไป บางทีอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่จำเป็นต้องอยู่รอมึงไหม บางทีทุกคนเขาก็มีหลีกทางของตัวเขาเอง ต่อให้เขาจะรักมึง ต่อให้เขาจะเอ็นดูมึง รู้สึกกับมึงก็แล้วแต่เถอะ แต่ถ้ามึงยังสับสน มึงยังไม่คิดที่จะสู้ มึงยังไม่คิดจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น หรือใจมึงยังไม่แน่ใจว่ามึงรู้สึกอะไรไงกับเขา มึงก็รู้สึกไปอย่างนี้แหละ แล้วมึงคิดว่าเขาจะรอมึงไหม เขาก็ไม่รอ เขาก็ต้องทำมาหาแดกไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรของเขา ใครก็จะมารอมึงตลอดชีวิตครับ หืม มัวแต่เสือก มัวแต่แบบอยากรู้เรื่องของเขาหรือพยายามแบบสนใจในเรื่องของเขา แล้วก็เอามาคิดทบทวนแล้วก็แบบอุ๊ยตัดสินใจไม่ได้ มึง มึงต้องรู้อีกกี่เรื่องก่อน กว่ามึงจะคิดได้อะ เฮ้ย เขาไม่มีเรื่องให้มึงคิดแล้วมั้งเนี่ย มึงรู้เรื่องเขาแทบจะหมดแล้วมั้งหรือยังไง มึงต้องการอะไรก่อน แล้วก็มาสามดาบ แล้วมึงก็มาสามดาบ มึงก็แบบเหมือนแบบไม่ได้ดั่งใจมึง มึงก็มาเสียใจ แล้วถามหน่อยแล้วเขาเสียใจไหม เขาก็สามดาบเหมือนกัน มึงรู้ปะเนี่ย เคยรับรู้เลยมั้งไหมไอ้ความคลุมเครือความไม่แน่นอนของมึงนั่นมันก็ทำให้เขาสามดาบเจ็บปวดเหมือนกัน สารแหน่ หยุดก่อนนะจ๊ะหยุดก่อน <laughs> ให้อยากบอกแนะนำอะไรชาวธาตุลมนะ มา The Fool ค่ะ Six of Cups หกถ้วย Three of Swords เออขอโทษค่ะ Three of Pen นั่นพูดผิดอีก Three of Wands สามไม้เท้า Goddess of Thunder Obsession Happy Ever After Blessing นะคะอ่า Solitude แล้วก็ Move Forward แน่นอนเลยสามองว่า หนึ่งเดือนหลังจากเนี้ย คุณกับเขาแม่งต้องมีช่วงจังหวะที่ว่าอยู่นิ่งๆกัน แล้วแม่งคุณกับเขาเนี่ยอยู่ไกลกันด้วยนะ อาจจะแบบว่าอารมณ์ประมาณว่านิ่งเพื่อรอคำตอบนิ่งเพื่อเพื่อจะถามไถ่จิตใจอะไรตัวเอง นิ่งเพื่อที่จะแบบว่าเอ๊ะให้มันรู้สึกว่าเอ๊ะความรู้สึกมันเป็นอะไรยังไงกัน คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติหรือลัคนาราศีกรกฎด้วยก็ได้นะคะคือไอ้สักก็รู้สึกว่า อ่า สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันจะอยู่ในช่วงของการแบบคอยดูคอยมองหรือว่า รอดูว่ามันจะอะไรยังไงต่อไป แล้วมันก็จะมีช่วงจังหวะที่ว่าเออมันอาจจะดูเหงาๆอาจจะอยู่คนเดียวอยู่นิ่งๆอะไรกันไป เพราะว่าไอ้สมมติว่าอาจจะเป็นชาวธาตุลมเองที่แบบ รู้สึกอยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากพูดคุยอะไรให้มันว้าวุ่นจิตใจ เพราะยิ่งคุยก็ยิ่งรู้สึก แต่พอเขาคนนี้กลับทำตัวที่ยังจะไม่ให้สถานะ หรือว่ายังดูนิ่งๆอะไรของเขา คุณเองก็เลือกที่จะอยู่นิ่งๆของคุณน่ะ แต่สมมติว่าคุณกับเขาอะมันเป็นการห่างหรือมันเป็นการนิ่งอะไรกันไปที่ มันไม่ได้เป็นการจากไปขนาดนั้นเดี๋ยวมันก็จะมีการกลับมาพูดคุยกันคือสมมติว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีความผูกพันกันนะ อาจจะเป็นคู่ในอดีตชาติหรือเปล่าเนี่ย ตอนแรกก็อาจจะแบบว่า มันยังไม่ได้มีการ commit อะไรกันนะมันเป็นการพูดคุยอะไรกันที่ให้อิสระกันและกันค่อนข้างมากแต่ตัวชาวธาตุลมเองก็จะมีอารมณ์ของความที่แบบว่า มีอะไรครอบงำความคิด หรือบางทีเราเราก็เราเขาเรียกอะไรวะเราอยู่โดดเดี่ยวของเราแล้วเราก็กลัวแบบ อืมกลัวมีความรักแล้วมันทำให้เราโดดเดี่ยวอะไรอย่างงี้ด้วยก็ได้นะคะคือมันเหมือนกับ ชาวธาตุลมเองก็กลัวที่จะมีความรักแต่มีความรักที่ไม่สมบูรณ์อะไรแบบเนี้ย ซึ่งไอ้สมองว่าคุณจะได้รับพรอะไรบางอย่างนั่นแหละ สิ่งที่คุณต้องการเนาะในความรักความสัมพันธ์สิ่งที่คุณรอคอยมาโดยตลอดการที่จะมีคอมมิชเมนต์อะไรกับคนคนนี้ ไอ้สมองว่าตอนแรกมันอาจจะดูนิ่งๆอาจจะดูไม่เข้าใจอาจจะดูแบบ งงๆแต่ Goddess of Thunder แสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันจะมีการกระเตื้องหรือมีการ take action อะไรที่ที่รุนแรงแล้วเขาเรียกอะไรวะที่ที่มันเคลื่อนไหวอะไรเร็วกว่าเดิมแล้วที่คุณรอคอยมานาน Happy Ever After สมมติว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันสามารถเป็นอารมณ์ของความสัมพันธ์ที่จริงจัง เป็นแบบชั่วนิรันดร์อะไรเลยก็ได้นะคะแต่ไม่ตกเอาเวจีปอยเป็นโอเคแบบแค่แบบชั่วนิรันดร์จริงๆแล้วก็ดูแบบ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะเนี่ยมันสามารถ move forward หรือเดินหน้าต่อได้ในความสัมพันธ์นี้ ไอ้สมมติว่าตัวชาวธาตุลมกับตัวคุณเองอะต่อให้รู้จักกันมานานหรือมีการพูดคุยอะไรกันนะแต่บางทีนะมันเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกันจริงๆหรือไม่ได้พูดอะไรความจริงในใจเราของกันและกันออกมาขนาดนั้นหรอกต่อให้รู้จักกันเออก็รู้จักกันหลายเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่นะอืม อืม อันไหนดูสิว่า อ่ะข้อความที่เขาฝากถึงคุณอะมาดูนี่ข้อความที่เขาฝากถึงคุณมีอะไรบ้าง คุณมีพื้นที่ในหัวใจฉันอย่างที่ไม่มีใครเคยมี อืม คุณเข้าไปอยู่ในใจเขาแล้วเหรอ อ่ะหยิบได้ไหมกูน่ะ ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้เลยจริงเปล่า ฉันทำผิดพลาดและตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ มึงก็รู้ว่ามึงก็รู้มึงทำอะไรผิดใช่ปะล่ะมึงก็รู้ใช่ไหมว่าความผิดของมึงคือความที่มึงโลเลความที่มึงไม่ตัดสินใจความที่มึงไม่อะไรสักอย่างกับกูแล้วกูก็เลือกที่จะเมินเฉยมึงไงรู้ตัวนี่มึงอะรู้ตัวฉันเกลียดที่ฉันยังคงเฝ้าหวัง อยากได้กูก็รีบๆแล้ว เออจะไปบวชแล้วนะ ไงต่อ ฉันพยายามมามากแล้ว ถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยแล้วกันสะระเน สะระเนขั้นสุด กันเรื่องกันราวดูประชดประชันดูแบบอุ้ยน้อยอกน้อยใจตีอกชกตัวขั้นสุด บอกฉันด้วยนะอะไรแบบนั้นบอกอะไรมึงคือมึงอะ รู้สึกกับกูมึงก็บอกกูซะอะไรงี้กูรอให้มึงบอกกูเถอะแหมมึงจะให้กูบอกอะไรมึงอีกกูอะ ดีกับมึงขนาดนี้มึงยังไม่รู้อีกเหรอว่ากูรู้สึกกับมึงอะนี่ เขาดูน้อยอกน้อยใจนะแสดงว่าการที่คุณนิ่งๆกันไปอ่ะมันเหมือนประมาณว่าเขาเองก็จะแบบเฮ้ยไม่อยากคุยกับเขาแล้วหรอ ไม่สนใจเขาอะไรแล้วดิยังอยากมีเขาในชีวิตไหมเขาอยากมีนะแต่แบบคุณดูเฉยชากับเขาอะ ซึ่งก็แบบลมใจเย็นก่อนนะลม ก็ถ้ายังรักเขาอยู่ก็ ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจก็ได้นะลม <laughs> ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์เป็นดวงกับชาวธาตุลมเมถุนกุมมา Cancer กรกฎค่ะ Mercury เมถุน Scorpio ราศีพิจิก กรกฎเมถุนพิจิกโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งกิ้งก้องเป็นกำลังใจให้สาด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย